โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ แล้วก็วันนี้จะมาบอก วิธีการลบข้อมูลหรือว่าลบแชท นะครับ3แอปนะครับ พวกแอปพวกนี้นะครับ คือโหลดได้ทาง Play Store นะครับ โอเคครับแอปแรกก่อนเลยนะครับกดเข้าไปเลย เชียบด้านล่างนะครับ นี่ครับก็คือเสร็จไปแล้วนะครับ แอปที่2ครับ ES File ครับ แอปนี้ครับก็เคย บอกวิธีการใช้ไปแล้วนะ โอเค อันดับแรกครับให้เรากดไปที่ตรงนี้ครับ เนี่ย แป๊บ แป๊บหนึ่ง นี่ครับตรงนี้ที่1นี่ครับ ที่2ครับ นี่ครับ ที่3ครับตรงนี้ครับ นะ เนี่ยนะครับ ครับกดที่1ก่อนนะครับวิเคราะห์เดี๋ยวนี้ครับ ก็รอครับก็รอ นี่ครับมันจะขึ้นแบบนี้ครับคือแบบให้เราลบให้ถูกอันด้วยนะ ลบให้ถูกนะไม่ใช่แบบ ลบให้หมดแล้วมาโทษผมไม่ใช่ นะครับ นะเรียกให้ถูกนะครับ ครับผมที่2ครับ โปรแกรมล้างครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นให้ลบ นะ ขึ้นให้ลบเนี่ยไอ้ตรงนี้ ให้เรากดติ๊กไปเลย นะครับ ปุ่มที่3ครับ คือบล็อกนะครับ เนี่ยให้เราเลือกให้ถูกนะครับเลือก อะไรแบบเนี้ย อย่างเงี้ยเนี่ย ลบไปเลยนะ ครับ ไปครับแอปที่3ครับ แอปนี้สามารถทั้งส่งและรับ ก็ลบข้อมูลนะครับ เนี่ยนะครับสามารถลบข้อมูลก็ได้ นะครับเนี่ย โอเค ก็ไม่มีอะไรครับ จบเพียง จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะโอเคครับก็บ๊ายบาย